สวัสดีครับ นี่คือตอนเช้าๆนะครับ6 โมงกว่าๆนะครับ ที่บ้านภูแล่นช้างนะครับ ตำบลภูแล่นช้างอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาย่ามเสานะครับ วิถีชีวิตของพี่น้องนะครับ ชาวตำบลภูแล่นช้างที่เป็นจังไดนะครับ เดี๋ยวผมถ่าย ให้พี่น้องได้ชมนะครับเด้อนี่ว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับเด้อ นี่ครับจะเห็นพระบิณฑบาตเช้าๆนะครับนี่พระครับนี่ครับพระบิณฑบาตเช้าๆหาเบื้องยากเลยครับนะครับ เห็นแต่อยู่หลวงพระบางนะครับ เมืองมรดกโลกของประเทศลาวนะครับ แต่ที่นี่คือบ้านภูแล่นช้างนะครับเช้าๆนะครับ เอาพี่น้องจะมาดูนะครับ วิถีชีวิตของพี่น้อง ชาวภูแล่นช้างนะครับจะเห็นพระวัดป่านะครับ พระวัดภูมาบิณฑบาตนะครับ ถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่ งดงามนะครับ ของพี่น้องชาวภูแล่นช้างนะครับ จะเห็นผู้นะคือผู้แฝดนะครับเรื่องผู้แฝดที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดี